สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ STAR TOWN ขอให้สนุกกับการสวมบทบาทนะคะ
สวัสดีครับ
เอาดีพี่สรุปพี่จะเปลี่ยนเป็นนามสกุลกินแซบจริงเหรอพี่
เออดีอะป้าผมเปลี่ยนนามสกุลเป็นกินแซบดีไหมป้า
ได้แป๊บเลยนะเฮ้ยเมื่อกี้เขาประกาศไอ้นี่นี่
อืม หิว หิวโซมาแล้ว
อ๋อ
ก็ต้องกินแซบแล้วล่ะ
รับแทง story จบ fight แรกเอ้าแล้วคิมไม่ไปเล่นเหรอ
ไม่ให้ ผมออกแล้วน้อยใจ
นะตลก
อ่ะจริงๆนะผมน้อยใจคนในแก๊งจริงๆนะ
ทำไมอ่ะ
ฮะ
ไอชนมึงดูพี่ชายมึง สรุปวันนี้มี story แล้ววันนี้ใส่สูทไอ้ยใส่ชุดธรรมดาเนี่ยยังไงน่ะ
ฮะผมใส่ชุดธรรมดาเลย
อะ น้อยใจอะไรไม่คุยกัน
คุยแล้วโอ้โหป้าต้องเห็นตอนที่ผมแบบไปคุยนะคือแบบผมบอกว่าเออทุกคนผมไปประกาศกับทุกคนเล่น30 30นะ
อืม
มันจะได้เล่นกันสนุกสนุกมันๆเนี่ยแม่งลุมโถมผมกันยับเลยจะไปใจอ่อนใส่เขาทำไมทำไมไม่ลุมไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อีกคนก็ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวก็แพ้เนี่ยที่เสียโอ้ลุมผมก็แบบ
ใช่เหรอ
เออผมก็เลยเออ โอเค
ก็คิมตัดสินใจไปแล้วนี่
ตัดสินใจอะไรตัดสินใจอะไรไม่ได้ก็เลยบอกนะเอองั้นไปคุยที่สภาเลยก็ได้ แล้วได้เรื่องยังไงก็ตามนั้น แล้วผมก็ไม่ได้ไป
เอาก็วันที่คิมมาคุยกับป๊าเสร็จปุ๊บเป็น30 30เสร็จอะแล้วก็คือหลังจากนั้นมาก็คนในแก๊งคิมก็มาคุยอีกรอบหนึ่งเหรอ
ใช่ใช่คนในแก๊งผมไปคุยอีกรอบหนึ่ง
อ่า ตอนแล้วคิมบอกว่าให้เขามาคุยอ่ะเขาก็มาคุยจนที่แบบคิมไม่ได้มาแต่ก็มาคุยไม่รู้เลยว่าคิมจะแบบงอนหรืออะไรอย่างนี้อยู่เหรอ
น่าจะไม่รู้กันมั้ง
อ่ะ
น่าจะรู้มีแค่ไอ้แก๊ปอะที่รู้เพราะผมก็ระบายกับไอ้แก๊ปไปหมดเลย
อืมแต่แก
ว่าเออ
น่าจะเข้าใจสุดแล้วล่ะ
มันมีหลายคนก็ที่ก็เข้าใจอีกหลายคนมันก็ไม่เข้าใจมันกลัวแพ้กันอะไอ้เจ็ดมันยังบ่นว่ามึงกลัวแพ้เหรอหรือว่ายังไง
เออ
แล้วปกติไปซ้อมกันนะก็ไปซ้อมกันประมาณ30 31คนอะไรอย่างเงี้ยก็บอกว่ามึงก็ให้คนที่ซ้อม30 31คนเนี่ยเล่นไอคนที่ไม่มานี่มึงก็ไม่รู้พอยต์อะว่ามันเล่นกันยังไงอะ
อืมก็ให้เฉพาะคนที่มา
ซ้อมมึงก็ไม่มาซ้อมมึงก็
เรา
ก็ได้แหละผม
เราก็เล่นกับ TPS 30 30ประวชนหรือ40
ก็อธิบายไปแล้ว
40วะ
ทิปเปิลเอ็กเหรอพี่
40 40
ใช่ปะแต่ตอน
ป้า
เออ40ตอนนั้นเขายังเทียโกอยู่พี่
ที่ปา อืมแต่ที่ปาเล่นอ่ะถ้าแก๊งไหน30ปาก็เล่น30หมดนะอันนี้จริงนะ ปามองว่า
ใช่
ถ้าเรามั่นใจว่า เราชนะก็ชนะ
อย่าไปกลัวแพ้เลยพี่
ใช่ก็นั่นแหละแล้วอีกอย่างเรื่องผมตัดสินใจไปแล้วเหมือนแม่ง
อืม
โดนหักหน้าเลยที่จะต้อง เขาจะคิดยังไงทางทีมเอกก็คิดยังไงอะเออแก๊งมันคนมาพูดเองเงี้ย
ใช่ นี่ก็จริงหาช่วยแหกคุกอะใครจะไปช่วยเบลหน่อยก็ได้มันติดคุกอยู่อะเดี๋ยวมันน่างานร้านอะ ไปช่วยเบลหน่อยก็ได้นะ
ได้พี่ไอเห็นไอ้ดาไฮมันอยู่ในวอลด้วย
ใช่ เออ เออลองถามว่าไอ้ดาไฮดิ
ไอ้ดาไฮไปช่วยไอเบลใช่ปะ
เออแต่มันก็จริงอะมันอะไร OVER นะ
ไอคิริวช่วยไอเบลยัง
จริงไหม
ใช่
เออถ้า
และคำที่หลุดออกจากปากแล้วผมไม่โอเคคือเออถ้าในสมมติเราแพ้แล้วเราจะเป็นยังไงโอ้โหเฮียแม่งแบบ
โอเค
แม่งดูแบบ พวกเราซ้อมกันมาตั้งหนักปืนทุกอย่างทุกอย่างผมนำเขาหมดเลยแต่มันมากลัวแพ้ผมงงมากเลยเนี่ย
อืม มันจะกลัวแพ้ได้ไงมันถ้าแพ้ก็ให้มันรู้ไปดิวะแพ้ก็แพ้ก็ได้
เออ
ผิดพลาดตรงไหนก็ได้อะจริงไหมแต่มันไม่มีมันไม่แพ้อยู่แล้วอะ แล้วเล่น 40 30อะ
มันไม่แพ้อยู่แล้ว
มันยังไงมันก็ชนะอยู่แล้ว
มันไม่สนุกหรอก มันไม่สนุกด้วย
เนอะเล่นไปไงก็ชนะอยู่แล้ว
ผมก็เลยออกแก๊งมาเลยแล้วให้แก๊ปรู้แค่คนเดียวอะว่าผมให้มันพาผมออกอะให้มันรู้แค่คนเดียว
ก็คือออกจริงใช่ไหมน่ะไม่ได้หลอกตาใช่ปะ
ดังนั้นถ้าเกิด ออกแล้วออกแล้วออกจริง
แล้วเล่น story กันกี่โมง
เนี่ยดูบัตรในตัวดิไม่มีบัตรแก๊งอะเนี่ย
ฮัลโหลพี่เกตพี่โตเกียวยังไม่เข้ามาพี่
ยังเลยพี่โตเกียวเหมือนจะไม่ค่อยสบายว่ะ เออว่ะไม่มีบัตรแก๊งอะไรจริงด้วย เฮียแล้วลูกออกจริง เออออกจริงด้วยไอ้ จุน
ออกจริง
ทำไมเขาถึงกลัวแพ้เขาไม่มั่นใจในแบบคนในแก๊งกันเองหรอ
คือหนึ่งไม่มั่นใจแต่สองในเมื่อคิมเป็นหัวแก๊งอะทำไมคิมตัดสินใจไปแล้วอะทำไมถึงไม่รับฟังอะเอาตรงปะ อะไออะถามไปคิวก็ได้คิวเคยอยู่แก๊งใหญ่ๆมาหลายแก๊งอะคิว
ครับพี่
บางทีอะหัวแก๊งตัดสินใจอะบางทีอาจจะเราไม่มั่นใจเอ้ยไอ้เหี้ยมันไม่ถูกต้องอะแต่ในเมื่อหัวตัดสินใจแล้วอะแพ้ก็ให้แพ้ไปสิมันได้ไปทางเดียวกันจริงไหม
ใช่พี่
เออถ้าชนะมันก็ชนะกันไป
ก็ต้องตามผู้นำอ่ะทำมันไม่ได้
เออแต่ถ้าแพ้ไม่เป็นไรแพ้รอบหน้าเราก็มาแก้กันใหม่ให้มันเป็นแบบเนี้ยแต่ถ้ามันเป็นแบบเนี้ยอย่างที่คิมบอกอะแหละมัน ในเมื่อคิมตัดสินใจแล้วอีกอย่างตอนที่ไปคุยอ่ะ คิมมันไปคุยหน้าสภาอะไรนี่ ไปยืนคุยกับเขาแล้วแล้วสภาก็ตัดสินแล้วด้วย อืมแต่ก็ลองดู30-30น่าจะ ไม่มันยังไงมันก็ไม่แพ้อยู่แล้วเชื่อดิ แล้วออกตอนไหนเนี่ยเพิ่งออกตอนไหนเนี่ย
เพิ่งออกครับป้าเพิ่งออกไปเมื่อ20 นาทีที่ผ่านมาเนี่ยแหละ
ไม่
โห
ไม่มีคนรู้เลยใช่ไหมมีแค่แกปคนเดียวใช่ปะ
ใช่เนี่ยเดี๋ยวมันก็ถามกันว่าผมอยู่ไหนเดี๋ยวก็ให้แก๊ปบอกแล้วทั้งความในใจเลย
อืม อันนี้ก็จริงแล้วแล้วคิมจะคุยปะ
แล้ว แล้วมีคนเอา ไปลงอีกที่ผมคุยอะ30 30ก็ได้ครับใน STAR TOWN TikTok อะ
ทำไมอ่ะก็30 30มันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรมันจะ40 40 30 30 30มันก็เท่ากันอ่ะ ต่อให้เขาเพิ่มมา40คน40 40มันก็เหมือนกันอ่ะอันนี้แค่ลดจำนวนคนให้มันเท่ากันเล่นกันเฉย
เอาไปลง30 30ก็ได้ครับแม่งมีคนมาเม้นเอ้าคนในแก๊งมาคุยแล้วนี่สรุป40 ต่อ 30โอ้เสียหน้าอีก
ๆเราอะไรนะ เมื่อวานตอนที่คุย มีตอนกับฟ้ามันก็อยู่มันก็ให้พี่ให้ป้าเนี่ยแหละลองคุยกับคิมดูอาจจะคุยง่ายคุยป้าก็เลยเรียกคิมมาคุยคนเดียวไงพอก็คิดแล้วว่าคิมก็ต้องตัดสินใจได้อยู่ดีอ่ะ
ใช่
อืม แต่ก็ไม่รู้เนี่ยว่ามันกลับไปละเป็น40 30ละ
เอาเหรอพี่สรุปเป็น40 30เหรอ
อืม
ก็ใช่ไงก็40 30ยังไงก็คิมเขาตัดสินใจไป30 30แล้วไงแต่ว่าพอไปบอกคนในแก๊งคนในแก๊งไม่โอเคกลัวแพ้มั่งเดี๋ยวแพ้ขึ้นมานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แต่มันก็เข้าใจได้แหละแต่มันอีกมุมมองคือมันจะแพ้ยังไง OVER นะแล้วมันก็ มันก็เคยชนะมาแล้วอ่ะเออ และอีกอย่างหนึ่งมันก็แข็งมันไม่ใช่ไม่แข็งนะ
ทุกอย่างก็เป็นต่อปืนก็ตั้งเยอะ
อืม
ยาตันก็มี
ใช่
บ้านก็ใหญ่กว่าเขาล็อกได้ทุกชั้น
เออจริง
แล้วประมูลเยอะกว่าป่ะพี่
หกคันอะรถประมูลอะ
โอ้ย เยอะทุกอย่างอะเป็นต่อหมดทุกอย่างอะมันจะเอาตรงไหนไปแพ้
เป็นต่อหมดทุกอย่างเลย จีแก๊งก็มี
เออเราไม่มีจีด้วย
แล้วมีอะไรอีกไหมอะนอกจากจีอะ
ไม่มี
อ๋อ ใช่ครับเปล่า
ใช่
อืม แต่อันนี้แต่ถ้ามองในมุมมองนะ ถ้ามองในมุมมองปานะถ้าปาเป็นคิมนะปาก็คงคิดแบบนั้นแหละคือ เพราะทุกอย่างอะคิมก็ทุ่มเทให้ทุกอย่างไงทุ่มสุดตัวทำทุกอย่างให้อะ แต่มันก็คือเรื่องเล็กๆอะไม่ใช่เรื่องใหญ่ กับเรื่องการตัดสินใจอันนี้นะคือเรื่องเล็กนะไม่ใช่ใหญ่นะ เดี๋ยวก็ลองดูเขาตีกัน2 ทุ่มเหรอ
ใช่
ไปดูก็ได้
เพราะว่าทิเบเด็กมาเล่นกี่คน
อาจจะไม่ถึง30หรอก
ผมก็ว่างั้นแหละ
เมื่อวานที่ป้าไปฟังอ่ะเขาบอกเดี๋ยวเขาอาจจะเล่นต้มเปื่อยก็ได้ เขายังบอกเลย ต้มเปื่อยอ่ะคือแบบ มาไม่ถึงอ่ะมา15คนอ่ะอย่างไอ้สาวบางโพอ่ะไอ้ไม่ใช่ไอ้สายสี่อ่ะ
อ่าฮะ
เสียทั้งเวลาเสียทั้งของ
เออ
เออเล่น airdrop บ้านได้วันละสองลูกก็โอเคอยู่แล้ว
อืม เปลี่ยนไม่ได้โดนต้มเปื่อยอ่ะ อันนี้มี OVER อีก แล้วถามหน่อยตอนนี้ก็เหลือแค่ RR กับ ดับเบิลเฮดอ่ะที่แล้วก็ฮิโรชิ
พี่โรชิเขาจะมาเหรอแบบ
ไม่รู้จะตีฮิโรชิแต่ฟ้าบอกขอเวลาเดือนนึงอ่ะ
เดือนหนึ่งเลยเหรอแต่ผมก็ไม่เห็นเขาทำอะไรเลยนะ
อืม ฟาร์มไงพุ่มฟาร์มมันได้เงินเยอะกว่านะ
สายฟ้ามันจะไม่มีจีแก๊งอะไรมั่งใช่ป่ะ
อืมน่าจะ
ไม่น่ามีหรอกเขาไม่เล่นไอดอปแบบนี้
ไม่ มันขายเงินทองอ่ะ แล้วมันก็ไม่หาเลยอ่ะ มันตอนแรกมันจะยุบไง รอเลยนะถ้าอย่างนั้นนะรู้ปะเราเข้าดับเบิลเฮดเลยนะคิม
ใช่
ปืนบอกห้ามาอีกสองกระบอก
วันนี้ร้านหนีไปไหนคิว
ลั่นเด
ไอ้ไลท์ ไลท์ปะ
วันนี้กี่ทีวันนี้กี่ที
ไอ้ไลท์
ครับว่าไงลุง
วันนี้สักสามทีพอ
กูพาคนเข้า
เหลือเก้าชุดอะเอาวันละสามอะ
กูพาคนมาเข้าแก๊งสองคนอ่ะ ทีมดับเบิลเฮดกับตอตติดับเบิลเฮด อันนี้พอเข้าได้ปะอะไร
เอาเอาได้เดี๋ยวก็ได้อยู่แล้วพี่ชาย
อ๋อ
บ้าน
โหลพี่เกต
ที่หลังก็ดีแล้วอะพี่สุดท้ายต้องมาถามผมก่อนนะ
อะว่าไง
เมื่อกี้มีปัญหากับตลอพี่
อะไรนะ
มีปัญหาอะไรนะ
มีปัญหากับตลอ
มันบอดไลท์ว่ะ
ต้องมาถามพี่ก่อนเหรอ
ปัญหาอะไรวะ